修道五十關 ใครฤาจะกรำตนพ้นผ่าน 50 ด่านการบำเพ็ญธรรม 25 ด่านศรัทธาจริงใจ ด่านศรัทธาจริงใจ พระโอวาทพระพุทธจี้กง การบำเพ็ญธรรมไม่ใช่อยู่ที่คนมากหรือคนน้อย แต่สำคัญอยู่ที่ว่าแต่ละคนได้บำเพ็ญจริง ขัดเกลาจริงหรือยัง ในจำนวน 100 คน หากมีสักคนที่ศรัทธาจริงใจ มวลเวไนยได้มีโอกาสรับการฉุดช่วย 1 คนบังเกิดจิตศรัทธา สามารถดำเนินธรรมกิจรอบ 10 ทิศ แต่ถ้าว่า 100 คนไม่มีคนจริงใจเลย เวไนยใต้หล้าจะไม่ได้รับการฉุดช่วย ดังนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่ว่าจิตใจของเจ้าจริงแท้หรือไม่ อาจารย์บอกได้เลยว่า คนที่บำเพ็ญนั้นสามารถจะหลุดพ้นได้ อยู่เพียงว่าจะบำเพ็ญได้ทันแค่ไหนเท่านั้น ชีวิตคนมี 100 ปี ถ้าบำเพ็ญวันละ 2 นาที จะทันไหม วันหนึ่ง 24 ชั่วโมง ถ้าทุกเวลา ทุกนาที ศิษย์รู้จักมองตนเอง แก้ไขตนเอง แล้วสร้างกุศลให้มากๆ ตามกำลังที่จะทำได้ การที่ศิษย์ได้รู้ที่ตั้งแห่งจิตนี้ จึงสามารถที่จะหลุดพ้นได้.